ดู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 สวย ดูมา ดูอีกดูอีก ให้มาอยู่กับผมเองABCX นะครับ ผมก็จะมา cast แค่10 นาทีเพราะเดี๋ยวผมจะสอบต่อนะครับ โอเคก็ไปต่อกันเลย part 2 Rayman Adventure ความผจญภัยของเจ้าหนุ่ม Rayman นะครับ ไป โอเคนะครับ ปลดล็อกไฟใหม่ครับ ไป ได้ไข่มาแล้ว ไข่ ได้ช้างตัวเมียเปล่าวะ น่าจะช้างเมีย ไปเพิ่มเลเวลเลยเพิ่มซะ เพิ่ม ช้างกินไหม ช้างไม่เอาตัวนี้ ช้างไม่เอาโอเค เอาไหมเอาไหม อิ่มน่าจะอิ่มนะ โอเค เนื้อเรื่องไหนวะ โอเค น่าจะเปิดไปที่เรือแบบว่าน่าจะ ไปไหน โอ้โหมีไข่สองฟองไปตัวนี้ก่อน ไป กูเลย ไป โอเคนะก็เอามาสองตัว อ่ะ อ๋อ โอเคโอเคโอเค มันมีสวนอยู่ใช่ไหม ดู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 สวย ดูมา ดูอีกดูอีก ไป อู้ ไหลตามน้ำไปเลย เออ ตุ๊บ เออไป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 ครับไปครับ โอ้โบนัสเตก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไปทันแล้ว ไม่รู้ยังเก็บได้อยู่ อ่า ตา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  ไก่หนึ่งชิ้นสวย เพชรสวย ก็มาต่อกันเลยนะครับ ไป เอ็มตี้509มันโหลดเลยวะ ถ้ามันโหลดอยู่ถ้ามันนานขอตัดโดน นานแรง ขอตัดก่อนโอเคนะครับก็มาต่อกันเลย โอเคไปด่านนี้ไอ้สำรวจเด้อ โอ้ยเฮ้ย อ๋อ ไปสามตัวเลย สวยตัวค้นหา ตัวค้นหา นี่เหรอโอเคมีไหม ดูก่อนหมดแล้วหมดแล้ว เอ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร แป๊บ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  เก็บ point ก่อนเก็บ point ก่อน เดี๋ยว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  โหนโหนโหน โอเคหมดมีไหมมีโบนัสอะไรอีกบ้าง หรือว่าหมดแล้ว โอเคหมดแล้ว โอเค เอ้ยเดี๋ยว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 เห็นอะไรเห็นอะไร สวย ขอบคุณที่บอกไอ้ตัวนี้ โอเคไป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 ต่อ ข้างล่างน่ายังมีอะไร ไปได้อาหารมาวะ ได้แล้วเก็บมาแล้ว โอเคไม่เนียนไม่เนียน ไปต่อกันเลยนะครับ โอเค เอ้ย ต้องเหยียบต้องเหยียบเหยียบเหยียบเอาคะแนน เหยียบหัวโอเค ไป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 ต่อ เออไปยังไงวะ แมวแมวแมว ไปดูนะอ๋อใช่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  ใช่ครับใช่ครับผมเจอทางแล้ว ต้องอย่างนี้ ปึ๊บ ใช่ไหม มาสิ เออแล้วก็ไงต่อวะทางนี้ไหม ตะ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  ตะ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  โอ้ โอเค MT 449โชว์ไปทำไมวะ แจกเหรอ อ๋อ ถือเฉยๆ โอ้ย100เพชรเลยอ่ะ เกินไป ไม่ได้ตัว100นะครับ อุ้ยได้น้ำยาบำรุงกับเอ็นเลย น้ำยาเวลา6 ขวด มันบั๊กเราขอตัดก่อนครับก็มาต่อกันเลยนะครับอะไรเนี่ยแต่ว่าไม่เอา อุ้ยเพิ่มมา2ด่าน ด่านนี้ก่อนนะกันก่อน โอเคเป้าหมายไม่มีอะไรมาก เอาไปกินมือ3ตัว ไป ไปเลย สมัย ไปไปอย่ามาขวางทาง อย่ามาขวางทางกันนะ อ๋อเจ้าไม่ได้เด็ก อย่ามาขวางทางให้มันจุนจ้าน ตัวนี้อีก มันต้องทำไงวะ เหลือตัวนี้อีก โอเค เหลืออีกต้องไปต่อครับ ไม่เจาะไม่ได้แดกไม่ได้แดกอะไรฉลาดฮะอะไรอะไร อะไรอะไร อะไรครับอะไร โอเคก็นะครับก็ขอไปแค่นี้นะครับเนาะ